So selber. Hallo. Diese auch bisschen größer oder selber?
Das ist die gleiche Größe, aber größer habe ich die nicht.
Sag doch, ist die gleiche Größe.
Gleiche Größe, ja. Hat ihr Mann richtig gesagt.
Zur Abwechslung.
Männer haben auch mal recht, gell?
Ab und zu. <laughs> Selbe Größe.
อันนั้นก็เชิญ
So einen hast du doch, glaube ich, schon.
Hat noch nicht. Hat andere.
Kostet 289.
มันมาอีโฟโต้
Es wird jetzt angepackt. Schluss jetzt. Aus, okay. Oh.
ไม่
Nee, ich muss die Biene.
ได้แล้วของขวัญ
Ja.
ไม่นะก็เชงว่าแม่นอีกโฟโต้
Und ich vergesse die Biene nicht.
ไม่นะโฟโต้
Soll ich schon mal auspacken?
Jetzt hoffe ich, dass er es annimmt.
ไม่นะก็เชงฮิชน
Er hat's angenommen.
ทอมมี่ 160 Euro.
Minus 30%. Wie kostet die 160?
160. 130.
Ja, für 112 Euro.
117 Mach 117. Mach mal raus. Da.
117.
Schön.
Wenn ich mich nicht täusche.
Ja, billiger.
Wären für 70 Euro.
เบอร์อะไรเนี่ยโมโนมา S
Ich
เนาะ
weiß.
S
Die musst du richtig anprobieren, weil die letzte ist auch ziemlich knapp. Die Jacke.
อันนี้เบอร์ใดเนี่ยรัดมาโซ
Das ist, glaube ich, M.
เอาเลยซื่อๆอันนี้
XS.
XS
XS.
XS groß oder kleiner?
XS. Es ist noch kleiner. Dann musst du erst mal probieren.
คนหลายคักพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ <laughs> ลดราคาแล้วคนเต็มเลย คนหลายค่ะ คนมาซื้อของขวัญปีใหม่พี่น้อง ซื้อของขวัญปีใหม่แล้วมันหลายมัน อันนี้ซาเลย อันนี้หยังนี่น้ำไม่ว่า is โค
Krokodile.
คนนี้เลย
Mit dem Krokodil, glaube ich.
วันนี้เลย <coughs> หลายคักพี่น้องคน หลายคักหลายแน่ เห็นเพิ่นบ่อึดเงินพากันมาจ่าย ซื้อของแบรนด์เนมซะพี่น้องเอ้ยคนเมืองเนี่ย ของข่อยได้สองอย่าง <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวกับกระเป๋า <laughs> คำนี้ก็เบิดเป็นพันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาเชิญเนี่ยกู
Was
ตา เร ฮะ เชิญ นกนี่เขาท่านเปิดไฟนะพี่น้องยามเว้น กันเปิดไฟคือสิงามจักไหนนะ ไฟระเหลี่ยมยาบๆแล้วนะ หลายคักพี่น้อง War guck mal diese schön, ja. 100 ฮะ Ach so. Name. ทอง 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 Schön, ne? รถ <coughs> นี่ก็รถนะ อันนี้ก็รถเหมือนกัน หลายค่ะคน ขนาดของ มีราคาของมันแพงเนาะพี่น้องเนาะคนก็ซื้อคักซื้อแน่ บ้านเพิ่น ซื้อแต่ของดีๆพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้ แต่เพิ่นเอาเงินมาถิ่มคักซะ มีแต่ของแพงๆ อันนี้ร้านนี้กระเป๋าลด 30% ฮะ นี่ กระเป๋าสีแดง กับกระเป๋ารองเท้าลายเสือ